สบายดีสวัสดีพี่น้องวันนี้เขาก็มา
สบายดีพี่น้อง
เพื่อนสปอ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาเบิดครอบครัว <laughs> วันนี้เพิ่น ซื้อกันหมูกระทะซื้อหมูซื้อกุ้งซื้อหยังนี่แหละมาเฮ็ดสู่กินเนาะ เพิ่นว่าเฮ็ดให้ สู่เฮานี่แหละกินกับเพิ่นเป็นเจ้าภาพเนาะมื้อนี้ ก็ขอบใจเพิ่นละลาย
มี อ้ายใจดีส่งเงินมาให้เลี้ยงทีมงาน
บ่ เพิ่นว่ามีอ้ายใจดีส่งเงินมาให้เลี้ยงทีมงานเนาะเพิ่นก็เอิ้นเฮามากินเฮาก็มากินมื้อนี้ก็หลายคนนี่ดอก
นี่เพียงมันมีเท่านั้นนะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะจักเพิ่นสิเฮ็ด
ว่า
แนวใดดอก
เราปรุงอยู่
มาเด้อมาเด้อ
เจ้าหนูกินข้าวจนอิ่ม แป้งมา
<laughs>
เออ มากินเลย
สุพลกำลังเด็ดผักเด็ดหญ้าอยู่เนาะ สาวจ้อยสาวมิงปอแล้วก็สาว
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสวัสดีพี่
น้อย
สบายดีสวัสดีสิมากินอันอาหารยำแรงเนาะเมนูมื้อนี้ก็
น้อง
มาพี่น้องมากินน้ำกันเนาะ
หลายอย่างพี่น้อง
เมนูอ้วนได้นี่ค่ะ
อ้วน
บ่อ้วนเท่าจอยสำหรับเท่าจอยบ่อ้วน
สำหรับข่อยนี่สิเป็นตุ่มแล้วเขาเมื่อเนี่ย
ก็ได้อ้ายใจดีพี่น้องที่ส่งเงินมาช่วยเหลือแบบให้อันเลี้ยงทีมงานพี่น้อง
ชิมมึงก่อน
มาเด้อมากินน้ำกันเนาะ
เพิ่นเปิดแสงตาเท่าจอยออก ตาออก
ตากระเด็นออกเลย
อาจมขึ้นมาแม่บริเต่า
ตากระได
ก็ขอบคุณ
มีในห้องว่ากระโจมขึ้นมา
อ้ายใจดีพลลายเนาะที่ส่งเงินมาให้แหละให้สปอซื้อเลี้ยงของเฮาแหละก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายขอให้เพิ่นเฮงรวยร่ำรวยร่ำรวยมีอยู่มันควันเงินเนาะ
ฮะ
อย่าเจ็บอย่าจนคิดยังให้สมมุ่งมั่นปรารถนาแหละ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง
เด็ดผักกันอยู่
อะไรป้อฮัลโหลปรุงน้ำจิ้มเฮ้อ
น่าน สาวนุ้ยบ่เป็นอันนั้นมื้อนี่
เป็นเชฟ
เป็นเชฟ
ตกใส่แป้นกัน
สาวหนุ่ยเป็นเซฟ
เชฟกระทะเหล็กว่ะ
เรียกกระทะกระทะแดง กระทะแดงข้องก้น
เชฟกระทะดำได้นี่ค่ะ
กระทะแดงข้องก้นแดงสูง
เชฟกระทะดำว่าซั่น
พอเอาอะไรมาก่อน
บ่มีกระทะไฟฟ้านะนี่
เอาที่เหลือไป
ไปเอาสิ
ใช้กินในใช้อันนี้
ถอยเด้อ
เอากระทะมาสิเอา
น้ำลวกเด้อ อันนี้คือหม้อหมูจุ่มเฮาหม้อ หมูจุ่มแบบมัน
ปอบ่มีเนาะ ก็เลยเอาอันนี้เห็ด
มากแล้วนะ
หม้อหมูจุ่มเด้อนี่เด้อ
เอาไม้มานำ
ไม่มานำลองเพลง
สิร้องเพลงแล้วได้บัดนี้เอาไม้มานำ <laughs> เอาตู้มาพร้อม
ไอ้นุ่ยตัก ถ้วยน้อยบ่
เออสวยเนาะ
ตอนนี้ชาวแพนเพิ่นก็มาเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ฝากติดตามช่องเพิ่นเด้อพี่น้อง
ช่องของข่อยชื่อว่าสาวเพชรลูกสาวหล่าเนาะฝากไปติดตามแม่เด้อมือใหม่ยังบ่มีอันผู้ติดตามหลายยังบ่ได้อหยังเลยเนาะ
<laughs> มาครบทีมเลยบัดนี้ ตอนนี้สุพลกำลังเห็ดอยู่ว้าต่อปรุงน้ำจิ้มใหม่นะหน่อยนะ ปรุงน้ำจิ้มใหม่
ลวกพักนะ บ่
ใส่ผักใส่ไปจังใส่ยังลงไปหั่นแหละ
เอาลงเลยบ่
เขาปรุงแล้วบ่
จ้ะ
ปรุงแล้วก็ใส่เนื้อลงไปแล้วก็ใส่ยังลงไป
ปรุงแล้ว
ปรุงแล้วก็ใส่ลงไปแล้วแหละ
ใส่ตัวใด
ตอนนี้กำลังใส่ผักลงไปปู้สูตรนี้ใส่ผักลงก่อนเนาะ
โอ้ยคนออกมาจาก
ผักให้มันหอมน้ำมันหอมน้ำมันหอม ใส่ยางลงไปแล้วได้ใส่ได้แม่
ใส่
นี่ เพิ่มอีกบอกยักมา โทรศัพท์
เอาเลี้ยงๆไปให้มันเป็นซอง มันหนังเรียงกันไปได้
ได้ได้คือผ้าปิดเนาะ
น่ะปรุงเลย
เฮ้ยน้ำมาใส่บัดนี้ ใส่หุ่งเลย
ด้วยนะ
โอเค ไปเหนียวก็บุกล้าเอา
อืม
ไปอันนั้น
ไปถ่ายเบา
เริ่มเป็นคนละน้ำหมอปุ้ยดิค่ะ
อาจสิบหลายน้องพี่น้อง
ก็ลายอยู่ได้เหรอ
หลายอยู่บ่
อืม
ไม่ใช่ร้อน
ลายเลย
ร้อนเหรอจะที่นั่นเข้มลงก็ได้นะ
ก็ตอนนี้ สาวนุกเรากำลังใส่เห็ดลงไป
ใช่ได้ของบุรพา ตาผู้สาว
ตายแล้วบ่เห็นผักบัวละพา
มันมืดแล้วเว้ย
หมอ
ตาพาง
บุรพาเด้อหมอนี่มันฟิว
นี่
หมอนี่บ่ใส่บุรพา อันผู้ยำบุรพา
ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่สารพัดลงไป
นี่บ่
มันจะเหี่ยวบ่ตาผู้จำ
จานยังบ่ได้เอาออกพี่จานอยู่ในตู้
ซุปปุกซุปปุ้ย
ได้เลย ฉันไปฮุบ
ซุปไปหุบผึกลงไปโลด
แซ่บไปดอกเฮ้ย
บ่แซ่บหลายคนกินอาจสิเบิดค่ะบ่แซ่บบ่ได้กิน
รวมกันเลยนะครับ
อ่า
นางเอาตองตักน้ำจิ้มนะ เด็กตัวมันมากระลนลงตื้นขึ้น
อ้าว
อาบอกบ่ได้
เฮ้ย
จองไม่มีเลยจอง
จอม ไม่ใช่ลำจริงใช่อีน่ะหิวไว้ จองให้อยู่มานะ
โอ้ยอยากชิมเลย
ชิมแล้วนะ
เอา
ชิมน้ำมันตอนมันบ่สุกก็ยา เป็นอะไรเฮ้ย
ไปเลยเห็ดนี่
เฮาได้ค่ะผู้เช้าเสือขาวนะผู้แซ่บไหม น้ำก็บ่เหลือได้จังสิ
มันสะอาดอยู่เสร็จเอาบ่ต้องล้าง
เอา
น้ำบ่เดือดบ่เฮ้ย
พอแล้วจาน
มาเทื่อละเทื่อแล้วจานเราก็สวยเรา
มันสะอาดอยู่หรอวะ
เองค่ะเป็นไอตัวเองก็ได้
ตากแอร์หลาย แอร์บ่จักแอร์ธรรมชาติบ่จักแอร์บ่ธรรมชาติ
มันระเบิดด้วยยายนี่พักเลย เอาพักมาแล้วพวก
ฮะ เด้
และเมาข้าง
ประมาณนะ
โอ้บ่ตัดซาวขึ้นแล้วเลย
กระตุกกระตุกกระตุก
อ่ะ ตัดสนิทเลยล่างก้นตีหล่น
ล่างแล้วล่างล่าง
บ่ล่างบ่
แต่เตะเจ้า
อืมล่าง
ล้างเลย มันมีซานใด
เออมีธนาคาร
เออ จะมีซานยังไง
เห็นบ้างซ้ำเนาะ
อีแม่
มานะแม่น่ะคือนั่งอยู่บ่
กูก็นั่งกินพี่เหรอวะ
แล้วมาเข้ากลุ่มพี่
มานี่
ฮะ
กินนะ
ยังไหม
มาเลย
มันกำลังมันลงมากินข้าวกินปี
ช่วยจานพ่อพี่เลยแล้ว
เอาพอเฒ่าเราไปใช่น่ะ
นั่งเอามา
เราไปเยืองเหรอนะ
ป้าเถอะ
งูตั้งในการมา
ตอนนี้เขากระตักแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาต้มกันเฮิง
ตักมาให้หน่อยเฮ้ย เอาแต่พักกับเส้นเด้อหมูไม่ต้องเอามา
เอาไป
หมูมันอยู่ผีเบิดแล้ว ตอนนี้เป็นหมูละ
เอามาพี่
จ่อยโพดแล้ว
อืม
เออ สวดเต็มกลุ่ม
ไปกินกินก่อน มาแม่พอ
หมูเลยเนาะ
เห็ดยังไงนี่ฮะ
ไปแล้ว
อืม
ปลายมันลงไปอีก
เอาเนื้อมาลงนี่นะนะ
ลงทางนี่แหละเงินล้านเงินแสนอยู่หันแหละไม่เท่า
น้ำท่วม
ไปกินข้าว
น้ำน้อยบ่ลืมได้
น้ำกระทะก็
มึงเด้อ
มันลูกเจ้าพระทัน
เดี๋ยวเหลือ
เฮ้อ
ใส่รถจังแซ่บ ใส่รถนะ
มันบ่ได้มีหยังดอก
ป้า แซ่ มาไปแล้ว
เอาบ่เฮ้ย ทำทานเอาไปยัง โอ้ยแต่แล้ว
มามาพ่อแม่พี่น้อง
ครบทุกคน
ก็ประมาณตัวนั้น
มาได้ทำส้ม
คอยตักอันนี้ใส่ในนี้
เรื่องชาปอมัน
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวถ้วยไว้สีกา
เดี๋ยวพี่น้อง
มากินข้าวแล้ว
สาวบิวเด้อพี่น้อง สงสัยอิ่มแห้งจุกทางนั้นกินบ่ได้
แล้วกินเด้อโคตรได้ค่ะ ทางนี้กินเด้อโคตร ช่วงนี้อากาศหนาวเขาจะกินข้าวตะเวน
เออ ทางนี้ก็จะเป็นเด็ก
ผ่านบ่มีผ่านเบิดอะไรนะ
ยิงแม่กับเด็กมันนอนมืดๆเด้อแห้ง
เปิด
ทานบอลแล้วเนาะ
บ่มีถ่านเลย
เบิดแล้วว่าทาน
ไผ่น้อยไม่จุ่มโดน
มาเด้อเจ้าภาพ
เจ้าภาพมีแต่ว่าวอยู่มาเด้อมาเด้อ
ในท้องแห้งเลยเนาะ
กัน
มาเดินยังไงยังมาจุกเราจะทำ ของมันยังไงอยู่ ความใส่น้ำไผ่เลย
ผ่านไปที่นี่ที่ไหน ผ่านได้ไหนสอบ
จักมือบ่กินกลางเว้นหนังกลางเดิน
อืมผักปันยัง
เกิดยากเนาะ
นั่นแหละ
ผักปันยังเนาะ
หาผลไม้อยู่เคี้ยวมาพังเขาเฮ็ดยัง
เป็นจะได้เฮ้ยแซ่บบ่
แซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บ
บ่แซ่บมาเตะเซฟเด้อ
เนาะเจ้าภาพก็สินั่งทางพี่เลย กินกิน
ทำเอากระถานั่งผ่อนมามันสิหนักกว่านี้ได้สัตว์ตัวนี้
ปวดไวเลยเนาะ
นี่ไม่ใช่
ใช่
มันข่อย
เห็นเพิ่นมาแล้ว
บอกคะแนนเพิ่นฮ้อน
มาบ้านเฮาสิบ่
คะแนนเพิ่นฮ้อนเพิ่นไวอยู่น่ะ
เขาใส่แล้วแล้วมันหุ่งเขาก็ไม่ได้ปั๊บเลยเพราะว่าเขาคิดว่ามัน
ใช่แล้วจะมาปรับทีนี้
มันให้ปรับได้
อย่างเดียว
กินราคาเขาขาดเป็นคืน
อันนี้สำหรับพวกคนใจเย็นดอกอันนี้
คอยนั่งถามเลย
หนัง
สดกินน้ำมันในนี่เขาจังน้ำเนี่ยน้ำมันกระปุ่นบ่น้ำมันกุ้งบ่
เพื่อนอาจสิแคบหน่อยเด้อ บ่อนกินกันเนาะ
มันกลางคืนก็เป็นวันนี้เลย
แบบนี้มันจะขับ
ตัวนักเขาจะกินเลยในตัวนักเศษมัน
บอก
เดี๋ยวหอมข้าวเนาะนี่
อืม
อุ่นได้ไหม
อุ่นดีเนาะ
มันบางเงินดิน
บ่แม่นเป็นน้ำอายไผ่นำบ่
บ่ได้
มันไม่ยอมเข่า
เงินดินบางไว้มันเลยอุ่น
ก็ฮู้ซึกอยู่มันเป็นตัวแดง เออสิตักให้นี่โอ้ยยังแม่
มันทุกหัวมัน
ลุกแล้วมันจะสึก
มันก็จะเน่า ว่าเพื่อมาหอด
ไม่อย่างกุ้ง
เอาก็ถักอะไรผูป้าน้ำมันมัน
เผื่อมันขามมาหอดลาว
หัวมันก็เลยจะเน่าๆนิดหน่อย
มันเป็นแค่
เอาจองออกเลยนะ
ล้นนะ
บอกเขาต้องใจเย็นขนาดเนาะ
เอากุ้งมาดูว่าฉันกุ้ง
เอาไปเอามาอิ่มก่อนนะนี่เนาะ แบบว่ามันนั่นน่ะเด้ นั่งถ่าประเคิงน่ะ
มันขาดช่วง
พอดีแล้วมันจัง
มันเป็นแบบนั้นแหละ ปรับไปก็คือเก่า
หม้อสุกี้เลยนะ
ค่อยนั่งถ่ามัน
คือหมูหนึ่งเลยมาจากอะไร หมูตัวนี้นี่
โมไว้คือถ่านเนาะบดบดรถ
กินกุ้งมาซื้อ
แต่ปอมเอาถุงมาให้ก่อนเลย มีหยัง ที่ใส่นี่
กินปลากับหินเนี่ย
จานใส่ยัง
มาเห็นกัน
มาเพีย
อ้าวจานใหญ่หินเลยนะ
มา
เอาไปเสียเอาจานอยู่บ่ นางแพ้วเอาอยู่บ่
เอาบจานดาวเทียม
เน่นี่
ลดลงดู
งามแต่
ใช่ไหมมาดี
ที่สุกเลย
ดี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 
ตัวนี้
เอาบ่วงนี่นะ
ลงชิเลย
โอ้จะมาห้อนไป
ผู้มือก็ได้
เอาไปกินเบียร์คือเก่ามา
ตอนนี้เราก็กินใกล้สิอิ่มแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อก็ขอบุญขอบคุณเจ้าภาพเพิ่นหลายๆสาวแมงปอเนาะแล้วก็ หมู่เพื่อนจุกูทุกคนนั่นแหละที่มากิน มาห่วมกันเมื่อนี้เนาะยูทูบเบอร์บ้านหัวยางของเรานั่นแหละ
กินเฮือง
ก็ขาดอยู่คนหนึ่งเนาะพี่น้องก็ขาดอยู่ซาบิวที่เหลือก็มาครบเบิดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายใจดีหลายๆทางฝั่งไทยที่เปิดส่งเงินมาให้สปอมซื้อหมูกระทะหรือว่าหมูจุ่มนี่แหละเลี้ยงที่เขาเนาะขอให้เพิ่นเฮงๆรวยสำหรับคลิปนี้ก็
บ่เว้าแล้วสามสั้น
สบายดีสวัสดีพี่น้อง